Garmin Forerunner 45 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับนี่นะฮะไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นของลูกค้าเองนะครับ ก็ลูกค้าทดลองต่อสายชาร์จมานานนะครับ ก็ขึ้นสถานะ แบบนี้นะครับ ก็ โดยปกติแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นที่ ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดแล้ว ถ้าหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็จะกลับมา ชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ยังไม่ทราบได้ว่า ลูกค้านำไปชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์หรือเปล่านะครับ ก็ ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ส่วนลูกค้าจะเอาไปลุยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ